ของแผ่นดิน อ่านะครับมาแล้วก็นานๆมาทีเอาให้คุ้มเลยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมีวิทยากรอีกหลายท่านนะครับเพลงนี้คงเป็นเพลงสุดท้ายที่มอบให้กับ ทุกๆท่านนะครับ ก็มาช่วยกันนะครับ เรามี หลวงตาที่เสียสละ จากนี้ไป นะครับผม ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้รู้หลายท่านนะครับนักการเงินหลายท่านเขาบอกเลยฮะว่าย้อนจากนี้ไป นับร้อยร้อยปี และจากนี้ไปในอนาคตอีกหลายร้อยร้อยร้อยปี หายากยิ่งอย่างหลวงตามหาบัวแล้วครับ นะครับที่จะเสียสละเพื่อชาติได้ขนาดนี้ นะครับ แล้วเป็นไงครับรัฐบาลวันนั้นไม่เชื่อท่านเป็นไงครับ อัฐิท่านนะครับทุกส่วนของท่านกลายเป็นพระธาตุแล้วอย่างนี้ไม่ใช่พระอรหันต์ได้ยังไงครับ วันนั้นใครประมาทท่านไว้ นะครับ ท่านบอกนะครับ หลวงตาพูดไว้เลยนะครับผมจำได้วันนั้นที่ขอนแก่นนะครับท่านบอกว่าคนที่ทำกรรมชั่วนะครับผมไม่รู้แหละจะอยู่ฝั่งไหนนะครับ นะฮะจะรัฐบาลหรือจะใครก็แล้วแต่นะครับ ถ้าสิ่งที่ทำนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีถ้าเป็นกรรมชั่วแล้วถ้าตกตกนรกแล้วแล้วก็ความสุขความสุขนะครับแค่เพียงชั่วฟ้าแลบ ยังไม่เจอเลย อ่ายังไม่เจอเลย หลวงตาท่านบอกนรกมีจริง นะครับสวรรค์มีจริง นิพพานมีจริง เชื่อไหมครับ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อ ถ้าจะเชื่อได้ต่อเมื่อท่านต้องนั่งสมาธิแบบที่พระกรรมฐานนั่งให้ได้ซะก่อนใช่ไหมครับต้องเห็นด้วยตัวเองแต่ถ้าวันนี้ จะบอกว่าเชื่อเอาเป็นว่าเราขอเชื่อแขวนไว้ก่อนแล้วกันแขวนไว้ว่าเชื่อบุคคลที่ควรเชื่อไว้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วทุกท่านก็พยายามขวนขวายประพฤติปฏิบัติกันให้เต็มที่นะครับ ศาสนาเราเป็นวิทยาศาสตร์ครับ นะฮะในเมื่อเรายังไม่นั่งขนาดนั้นหลวงตามหาบัวนั่งจนก้นแตกนะครับน้ำเหลืองน้ำเลือดไหลจนเลอะจีวรท่านนะครับแม้กระทั่งกิเลสลึกๆวันที่ท่านจะสำเร็จมันมาหลอกท่านว่าพอเถอะนะครับพอได้แล้วนะนี่ปวดโทษนะครับ ปวดปวดทั้งปวดฉี่ทั้งปวดหนักพอได้แล้วโอ้โหหลวงตาปัญญาท่านฟลุกทันทีท่านบอกนั่นแหละคือกิเลสท่านก็เลยบอกกับตัวท่านเองว่า ตอนเราเป็นเด็ก ขี้แม่เราก็เช็ดให้ได้เยี่ยวแม่เรายังเช็ดให้ได้ทำไมเราจะเช็ดให้ตัวเองไม่ได้ เห็นไหมครับ แล้วท่านก็สำเร็จ นะฮะ นี่แหละครับ นะผมก็ขอนำมาเล่าสู่กันฟังอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ นะครับแต่ท่านดูบุคคลเหล่านี้ครับหลวงตาเดี๋ยวเรา ลองมานะครับช่วยชาติให้ได้เต็มที่นะครับเหมือนพระผู้เฒ่าในอดีตที่วันนี้ท่านละสังขารจากโลกไปแล้วนะครับหลวงตามหาบัวของเราครับ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ครับ อ่าบางคนตั้งการ์ดอันแน่บางคนตั้งการ์ดมวยด้วย วันนั้นหลวงตาออกมาเป็นแบบมวยวัดเลยนะครับ อดีตเมื่อครั้งที่ชาติไทยกรุงศรีแตก แผ่นดินไทยเสียให้พวกเขา พระเจ้าตากสินรวมไพร่พลพี่น้องเรา ต่อสู้เพื่อเอาไทยกลับคืน ฝากชีวิตฝ่าตายฝ่าคมมีดกรีดแทงพระเจ้าตากสินท่านยอมแลกด้วยชีวิต ตั้งกองทัพรวมไพร่พลกองกำลังสู้อีกคนพระเจ้าตากสินท่านสู้ตายเพื่อชาติไทย และในวันนี้ลองหันมองไทยของเรา ไม่ต่างกับคราวเสียกรุงศรี อิสรภาพพี่น้องไทยต้องริบหรี่ ก็เราเป็นหนี้ต่างชาติเขา ซึ่งในวันนี้ไม่มีพระเจ้าตากสินสู้นำแต่ในวันนี้เรามีหลวงตา ท่านเป็นพระบวชเรียนสืบและสานพระศาสนาแต่ท่านมาท่านมาช่วยชาติไทย หลวงตา มหาบัวหลวงตา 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 มหาบัว ช่วยกันพี่น้องทุกๆคนรวมน้ำใจ ช่วยกันคงไว้ชาติไทยนี้ ร่วมครองธรรมะกับหลวงตาเร็วน้องพี่ ร่วมกันวันนี้เพื่อชาติไทย อย่าให้ช้าเนิ่นนานต้องร่วมแรงร่วมใจกอบและกู้ชาติไทยกลับคืนมา แหล่งธรรมะร่มเย็นจะสืบสานต่อมาสืบต่อมาต่อมาคู่ชาติไทย รวมพลังกันเถิดนาเพื่อชาติไทย ช่วยกัน พี่น้องไท ช่วยกัน กู้ชาติไทยกับหลวงตามหาบัวหลวงตามหาบัว และในวันนี้ลองหันมองไทยของเรา ไม่ต่างกับคราวเสียคุณสี อิสรภาพพี่น้องไทยต้องริบหรี่ ก็เราเป็นหนี้ต่างชาติเขา ซึ่งในวันนี้ไม่มีพระเจ้าตากสินสู้นำแต่ในวันนี้เรามีหลวงตา ท่านเป็นพระบวชเรียนสืบและสานพระศาสนาแต่ท่านมาท่านมาช่วยชาติไทย แต่ท่านมาท่านมาช่วยชาติไทย หลวงตามหาบัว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 ช่วยกัน พี่น้องไทยช่วยกัน กู้ชาติไทยกับหลวงตามหาบัวหลวงตา มหาบัว อ่า นะครับ รู้ไหมครับวันที่ หลวงตาท่านออกมาช่วยชาติตอนนั้น มีภาพภาพหนึ่งที่ทุกคนมีโอกาสคงได้เห็นนะครับ ภาพที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกราบหลวงตามีใครได้เห็นบ้างไหมครับ วันนั้น หลวงตาท่าน ก็มาคุยนะครับให้พระ นะครับที่อุปถากท่านดูแลท่านอย่างใกล้ชิดเล่าให้ฟังว่า องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ ท่านบอกว่า โครงการพระป่าช่วยชาติหากองค์หลวงตามีอะไรนะครับให้ท่านได้มีโอกาสช่วยและรับใช้ขอให้หลวงตา บอก ฟังดีๆนะครับขอให้หลวงตาบอกท่าน วันนั้นหลวงตาออกมาช่วยชาติโดยที่คนไทยทั้งชาติยังไม่ตื่นเลยนะครับหลายคนตำหนิเป็นพระมาเกี่ยวข้อง กับทางโลกได้อย่างไรอ่า เคยสงสัยไหมครับ เคยสงสัยนะครับ หลวงตาบอกท่านทำเหมือนพระพุทธเจ้าทุกอย่างครั้งในอดีตการพระพุทธเจ้าเคยออก ไปห้ามทัพของพระญาติท่าน ห้ามทัพนะครับห้ามศึกนะครับ นะฮะถามว่าพระพุทธเจ้าไปเกี่ยวข้องกับฆราวาสไหมในตอนนั้นเกี่ยวกับการเมืองไหมเกี่ยวนะฮะเพราะฉะนั้นหลวงตาไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือนะครับและครั้งนั้นมีคนบอกว่าหลวงตาเป็นการอวดอุตริหรือเปล่าบอกว่าท่านสำเร็จแล้ว ถ้าจะอวดอุตริก็ต่อเมื่อ หนึ่ง คุณธรรมอันวิเศษนั้นไม่มีอยู่ในตัวตนจริง นะครับ แต่หลวงตามีคุณธรรมอันวิเศษ ที่อยู่ในตัวตน จริง มีในมีอยู่ในตัวตนจริงแล้วถือว่าเป็นอวดอุตริได้ไหม ก็ได้ถ้า การพูดนั้นเป็นการพูดเพื่อ ยกประโยชน์ให้กับ ตนท่านเอง เป็นการยกตนแต่ถ้าเป็นการพูดเพื่อโปรดเวไนยสัตว์ ถือว่าไม่ได้เป็นการอวด อุตริมนุสธรรมนะครับ เหมือนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพอท่านสำเร็จ ครั้งที่ท่านทรมานกายอยู่กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แล้วท่านก็กลับมาเจอปัญจวัคคีย์ แล้วท่านก็บอกว่าท่านสำเร็จเป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ท่านอวดไหมครับ อ่าดูว่าเหมือนประหนึ่งท่านอวดแต่คุณธรรมอันวิเศษเกิดขึ้นในพระองค์ท่านแล้วในพระพุทธเจ้า ในตัวของท่านแล้วนะครับ ท่านจึงเทศให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้รับฟัง มี คนหนึ่งก็บอกว่า พระพุทธเจ้าเคยพูดประโยคนี้กับพวกเราไหมขอให้พวกเราหยุดเพื่อที่จะฟังท่านนะครับเพราะท่านไม่เคยตั้งแต่อยู่มาด้วยกันทรมานกายมาด้วยกันไม่เคยบอกอวดตัวว่าเราสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้แต่ครั้งนี้พระพุทธเจ้าพูดเพราะนั้นหยุดเพื่อที่จะฟังท่านและแล้ว ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้สำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับ เมื่อสักครู่นี้ผมเชื่อมโยงว่า พระเจ้าอยู่หัว หากหลวงตามีอะไรให้ท่านช่วยประสงค์ให้ท่านช่วยขอให้บอก หลวงตากลับมาพูดกับพระอุปถากว่าไงรู้ไหมครับ โอ้ย พระองค์ท่านนี่เปรียบเสมือนมวยแชมป์ มวยแชมป์ พระองค์ท่านเปรียบเสมือนมวยแชมป์แล้ว คาดเข็มขัด แชมป์แล้ว ลงมาไม่ได้ เรา จะเป็นมวยวัดเอง เราจะเป็นมวยวัดเอง พ่อแม่พี่น้องดูหัวใจครับ นะฮะ นะฮะ นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปภารกิจของประเทศนี้ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์จะอยู่ อย่างยั้งยั่งยืนหรือเปล่านั้นขึ้นอยู่กับ มือทั้งสองของพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ จากนี้ไปนะฮะ หลวงตาท่านพูดประโยคไว้นะครับผมช่วงนั้นรับใช้ไปในหลายๆที่ท่านบอกว่าจากนี้ต่อไป ในประเทศเราเนี่ยต้องรู้จักการรวมตัวนะครับต้องรู้จักการรวมตัวแบบนี้แหละครับ ท่านบอกว่าถ้าไม่มีการรวมตัวอย่างนี้ประเทศชาติวันหนึ่งไปไม่รอด นะฮะ ครั้งหนึ่งในตอนนั้น ท่านพูดว่าที่ท่านออกมาช่วยชาติเนี่ย เขาแทบจะฆ่าเรานะ ฟังฟังดีๆนะครับ ท่านบอกว่าเขาแทบจะฆ่าเรา นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าใครจะฆ่าโอ้โหพระอริยะอย่างนั้นนะฮะท่านอุปมาอุปไมยท่านบอกว่าเหมือนกับเขาถือถ้วยลาภถ้วยลาภลาภยศสรรเสริญลาภสักการะอะไรเงี้ยนะฮะถ้วยลาภไม่ใช่ลาภก้อยนะ <laughs> ถือถ้วยลาภไว้อยู่ในมือแล้ว จู่ๆเรามาจากไหนไม่รู้ก็คือตัวท่านเองจู่ๆมาจากไหนไม่รู้มาปัดถ้วยลาภหล่นจากมือเขาเพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่านะฮะ ตอนนี้ที่ แกนนำของเราได้ให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับในเรื่องของแหล่งน้ำมันก็ดีนะครับในภูมิภาคของเราเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า คงจะต้องมีอะไรเบื้องลึก นะครับพอสมควรทีเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปนะฮะก็ขอให้พี่น้องนะครับเราต้องรู้จักรวมตัวนะครับเรารวมตัวเพื่อความถูกต้องนะครับสีเหลืองเป็นสีที่ เขาเรียกรักชาตินะฮะมีเหตุมีผล แล้วผมก็เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนที่อาจจะต่างสีเขาก็รักชาติเหมือนกับสีเหลืองเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าต้องเปิดใจเพื่อที่จะค้นหาข้อมูลกันนะครับ เวทีนี้ เหมือนหนังสือ ที่เป็นซีรีส์ยาว ออกมาทั้งหมดยี่สิบเล่ม หลายคนนะครับที่ผมเจอในแวดวงการบันเทิงก็เยอะนะครับบางทีอ่านไปแค่สองเล่ม นะครับ อีกสิบแปดเล่ม คิดเอง นะฮะ สรุปไปตามความรู้สึกเองเพราะนั้นมันอาจจะผิดพลาดได้เพราะนั้นการตามพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ต้องตามให้ติดตามให้ตลอดนะครับ ในการเสพสื่อ นี่ยัง อ่านแค่สองเล่มไม่ได้อ่านสิบแปดเล่มแต่บางคนนะฮะ อ่านทั้งหมดยี่สิบเล่ม เหมือนกับดูหนัง เราดูหนังทั้งเรื่องคนหนึ่งตั้งใจดูตั้งแต่ต้นยันจบแต่อีกคน ดูไปคุยไป แล้วมันจะรู้เรื่องไหมครับ ก็ไม่รู้เรื่องอีกแต่บอกว่าฉันดูทั้งเรื่องแล้วนะเพราะฉะนั้น การปฏิบัติภารกิจนี้ผมว่าเหมือนกับการที่เรามาปฏิบัติสมาธิภาวนานั่นแหละครับ ใจต้องมุ่งมั่นและจดจ่อแยกแยะนะครับ เอาละครับผมขอมอบเพลงเพลงนี้ ชื่อเพลงว่าทำเพื่อใครผมจะพยายามร้องสดๆเลยนะฮะ อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องจากหลวงตา แต่ผมว่าในวันนี้ ท่านนึกภาพนะฮะ แกนนำของเรา นะครับทุกคน แล้วก็ ผู้เสียสละเราอีกสองท่านที่อยู่เขมรนะครับตอนนี้เขากำลังทำเพื่อใครอยู่ลองฟังเพลงนี้ครับ
มาเถิด ช่วยเมืองไทย รักเมืองไทย ของเรา
วันคืนที่ล่วงไป เราทำอะไรอยู่ ไม่เคยจะย้อนดูเวลาที่ผ่านไป เราโตเติบขึ้นมา แต่เล็กมาจนใหญ่ บุญคุณประเทศไทยเคยชินเกินกว่าจะนึก เรารู้รู้ตามที่เข้าใจ แต่ที่รู้ไม่เคยซึ้งลงไปในใจเราสักที จนวันที่หลวงตา มาช่วยประเทศไทย เราจึงเริ่มซึ้งใจความหมายทุกอย่างนั้น จีวรห่มหุ้มกาย มุ่งไปเพื่อรับทาน เอาธรรมไปสอนกันทั่วทุกถิ่นแดนไทย ตลอดเวลาท่านหนักและเหนื่อยเท่าไร แต่ท่านยังทำยังทำทำเพื่อใคร รู้หรือเปล่า รอยบุญที่หลวงตา นำพาให้พวกเรา พากันมารับเอารอยบุญหนักที่นี้ มันคือประเทศไทย แคว้นแดนกุศลมี มากันเถิดน้องพี่รักษาแผ่นดินไทย คงไว้นิรันดร์
ช่วยเมืองไทย รักเมืองไทย ของเรา
มาเถิดช่วยเมืองไทย รักเมืองไทย ของเรา อาจารย์สวัสดีครับ จนวันที่หลวงตา นำพาให้พวกเรา พากันมารับเอารอยบุญหนักที่นี้ มันคือประเทศไทย แคว้นแดนกุศลดี พากันเถิดน้องพี่รักษาแผ่นดินไทย คงไว้นิรันดร์ แต่ท่านยังทำยังทำทำเพื่อใคร ถ้าไม่ใช่เรา ช่วยเมืองไทย รักเมืองไทย ของเรา อ่ะลองร้องนะครับมาเถิดช่วยเมืองไทย รักเมืองไทย ของเรา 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 เห็นไหมครับ และในวันนั้น ที่รัฐบาลในยุคนั้นบอกว่ามีวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาประเทศได้คือ ต้องรวมบัญชี ต้องแก้ไขบัญชีในธนาคาร แห่งชาตินะครับแบงก์ชาติ ตกลงมาวันนี้ต้องแก้ไหมครับ และทำไมรอดฮะ ถ้าวันนั้นเราเชื่อเขาเป็นยังไงครับ เรามีตัวอย่างแล้วนะครับเห็นไหมครับ เราเชื่อในบุคคลที่ควรเชื่อในวันนี้ที่ผมมาขึ้นเวทีหลายคนบอกว่าออสรู้จริงเหรอ ผมตอบเขาเลยฮะผมรู้ไม่จริงหรอก ออส รู้เรื่องเยอะแล้วเหรอ ผมตอบไปเลยครับยังไม่เยอะหรอกเอ้าแล้วมาขึ้นเวทีทำไมอ่ะ ในชีวิตเราไม่สาจะไม่สามารถจะรับรู้หรือเรียนรู้อะไรได้ทั้งหมด ถูกไหมครับ ในวันนั้นถ้าผมไม่เชื่อหลายคนไม่เชื่อในหลวงตามหาบัวแล้วอะไรจะเกิดขึ้นเห็นไหมครับเราเชื่อในบุคคลที่ควรเชื่อเราต้องมองสิ่งที่บุคคลที่เขาทำว่าเขาทำแล้วทำเพื่ออะไร หลวงตาออกไปรับงานแต่ละงานนะครับรับพระป่าฝนตก โทษนะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังอีกนิดนึง เพื่อจะได้เป็นเครื่องเตือนสติพวกเราให้เราให้พวกเราเอาเยี่ยงท่านเอาอย่างท่านในการที่จะ ทำนุบำรุงนะครับรักษาประเทศชาติ แบงค์ยี่สิบ นะครับไปอำเภอเล็กๆแบงค์ยี่สิบเยอะมาก เปียกฝนฝนตก หลวงตากลับมาถึงวัดตั้งแต่บ่ายนะครับบ่ายสามบ่ายสี่ ต้องเอาเตารีดนะฮะลูกศิษย์ท่านต้องเอาเตารีดประมาณสิบกว่าตัวมานั่งรีดแบงค์แต่ละใบให้แห้ง หลวงตาต้องนั่งอยู่ เพื่อที่จะเป็นประธานในการนับเงิน ในแต่ละคืนในแต่ละครั้ง อายุแปดดูพระผู้เฒ่าท่านนี้สิครับ นะฮะ รีดแต่ละแบงค์จนกว่าแบงค์จะแห้ง แล้วก็เอาเก็บนับ แล้วก็หลวงตารับทราบนะฮะ เพราะฉะนั้น จากนี้ต่อไปครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นหน้าที่ของพวกเราครับ วันนี้ เราไม่มี หลวงตาแล้ว แต่เรามีธรรมะของท่านอยู่ในหัวใจ นะครับสิ่งที่ท่านพร่ำสอนไว้ท่านเตือนไว้ผมก็มาเตือนต่อให้ฟังนะครับท่านบอกว่าจากนี้ต่อไป การอยู่รอดของประเทศเราต้องรู้จักการรวมตัวอย่างนี้ครับ วันนี้ หมู่พระ ครูบา สายพระป่าต้องบอกว่าโอ้โหแน่นแฟ้นเป็นข้าวต้มมัดเหนียวแน่นมาก จากองค์หลวงตานะครับท่านทำให้พระทุกองค์เนี่ยเข้ามาพบเจอลูกศิษย์แต่ละสายเข้ามาเจอกันมาช่วยเหลือกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ จากนี้ ผมขอมอบ อีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับ